เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูรอกูด้วยกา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 ย เฮ้ยเฮ้ยกายกายกายมาลงมามาลงมา
โอเคฝากฝากดูด้วยจ้ะเต
ฝาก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 กูเหรอกูเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ฝากฝากฝากเธอวิญญาณที่เหลือ
โอเคโอเค
เขากำลังเก็บตุ๊กตาวูดู
เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
แล้วอ่ะ
มันเหลือเฮียแล้วบางว่ากูสติตะเลย แค่หน้าเปิดมา เฮียแค่หน้าเปิดมาก็มีตัวเฮียสักอย่างจ้องกูอยู่ละ
เนี่ย เออ แม่งก็บ่งบอกถึงความหลอนแล้วไงทีนี้แหละว้าวุ่นแหละเฮียเอ้ย
อ๋อ แม่งเอ้ย คือพวกมึงเชื่อไหมว่าจริงๆอ่ะกูก็ไม่ได้อยากหาเรื่องใส่ตัวหรอกแต่กูคิดว่าเออเฮ้ยมันปีใหม่แล้วเว้ยเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆใช่ป่ะกูพูดถูกปะไก่
เอาเว้ย ถูกเฮียถูกมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆมาเล่นเปล่าว่า
เออมันต้องหาอะไรใหม่ๆ จริงต้องหาอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับยินด
สวัสดีครับ
ีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Janitor เกมเชี่ยเนี่ย
อ่า
มึงนึกสภาพนะมึงนึกสภาพมึงนึกสภาพดีๆเลย
อืม
คือพวกมึงอ่ะ กำลังจะไปทำงานเป็นคนทำความสะอาดบ้าน บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีประวัติแม่งทุกหลังไม่รู้ทำไมแม่งถึงไปทำงานที่นั่นเหมือนกันแต่
โอ้โห
คือมึงอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วเก้าอี้ขยับเห็นปะเก้าอี้ขยับเก้าอี้ขยับอยู่หน้ากูตอนเนี้ย
เอ้ย แค่นี้ก็หลอนแล้วเนี่ย
เอาเว้ยเข้ามาแล้วตอนนี้กูเข้ามาแล้วเดี๋ยวก่อนมันปิดปิดอ๋อ อ่า ready up start game อืมไอ้นี่คืออะไร open ไม่ใช่ open shop ดิกูยังไม่ open shop ตอนนี้ แล้วเปิดตู้เย็นได้โอ้แม่เจ้าโวย
อะถามจริง
เออไม่แต่มันไม่เห็นข่าวเกมกระจอก
เขามาแล้วเบบี
โอ้น้องกายมาแล้ว ฮัลโหล baby
สวัสดีจ้า
โอ้ โห
อืมแต่เราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเออื
อ มหัวนี่เรืองแสงมาชลา มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
อืมหัวสว่าง
นี่เลยเราสามารถกด
อ่าฮะ ไหน
E เพื่อเปิดตู้เย็นได้เว้ยว้า
อืม บ้า
แล้วเราเราหยิบหยิบได้ด้วยนะ
ก็แปลว่าหยิบอาหารกิน
หยิบแต่แต่แต่กินไม่ได้ประเด็นคือเอ้ยมันโยนได้ด้วยนี่ว่ะ
อ่า เอากินไม่ได้
ไปเลยอ่ะมันชึมชาแล้วมันชึมชาใจว่ะไปดีกว่า
เอ๊ะแล้วมัน เอ้ยลุย
กูต้องบอก
ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนก่อนเลยว่ากูไก่ไก่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้เลยว่าเกมนี้ไม่เล่นยังไงไม่รู้ไม่มีใครรู้ทั้งสิ้น
อืม
Keep your generator turn on <laughs> อ๋อเปิดไอเขาเรียกว่าอะไรที่เครื่องปั่นไฟไว้นะครับ
อือหือ
โอ้โหมืดมากอะ
แม่งหลอนเลย
เชื่อมืดมากนี่นี่คือรถเราเหรอ
เฮียแล้วได้เสริมเพลง
กลับเลยได้ปะ <laughs> โอ้
<laughs> ไอ้คุณนึกว่ารถขยะขอโทษ
อ๋อ โอเคไอ้เหี้ยเราเราเป็นพนักงานทำความสะอาดอะนะมันก็
อ๋อ
นี่ไงมันก็มีไม้มงไม้ม็อบมาให้ไหนดูดินี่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 ภารกิจเราอยู่นี่เว้ยเราต้องเก็บขวดสี่ขวดแล้วก็ทำความสะอาดเลือด
อ่าโอเค
ชิบหายมีคนเป็นเมนในบ้าน
อ่า
แล้วก็เราต้องเช็ดน้ำด้วยมีคนเป็นเมนไม่พอน้ำยังแตกในบ้านอีกแล้วก็เก็บตุ๊กตาวูดูให้ครบแปดตัวโอ้
<laughs> เป็นเหม็น อืม อ่ะ
easy ง่ายๆว่ะ
วูดู
แล้วมันเต้นยังไงนะกูกูเห็นกูเห็นในคลิปแม่งมีคนเต้นด้วย
เฮ้ย กด
เฮ้ยไอเชี่ยแล้วกด V เพื่อพูด
หวัดดีหวัดดีเสียงโคตรแบบ สะท้อนเลยอ่ะเตง
เฮ้ยกายมึงคิดว่าไงถ้าเราเราจะปิดเราปิดไมค์ในอ่าเราปิดไมค์ใน Discord แล้วเราไป ชุมฉุยในเกมมึงคิดว่าไงวะ
อ่าได้แล้ว
โอ
เรียบ้ร้อยเฮีย
ไปเว้ยมึงพร้อมยัง
เออก็ดูเสียงเพลงโคตรหลอนเลย
<laughs> สุดอะ
พร้อมเสมอ
โอ้ยนี่คือบ้านที่เราต้องทำความความสะอาดใช่หรือไม่
โอ้ยขนลุกแม่งเอาจริงขนลุกแล้ว
เหลืออะไรอ่ะเดี๋ยวกูเบาเสียงแป๊บเสียงมึงอย่างดังเลยกูเปิดไว้สุดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกายมึงลองพูดดิพูดอะไรสักอย่าง
อ่าฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮียหนู
หนู
เสียง หนูจ๋า
หนูจ๋าพี่มาแล้วจ้า
แต่ ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
เราต้องไปเนี่ยตุ๊กตาวูดู
เฮ้ยเสียงคนเดินบนบ้าน
เนี่ยต้องเก็บพวกตุ๊กตาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเว้ยแล้วก็เราถึงจะไปจากที่บ้านนี้ได้อย่างแรกเลยก็คือ เราไปหาตรงที่คนแม่งเป็นเมนก่อนไหมกู
คนที่เป็นเมนมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเป็นแตกด้านบนแน่ๆเลยมันได้เสียงเท้าอะไรสักอย่างหนัก
เนี่ยเนี่ย อันนี้ you not hold your cloth เอ้ยเราต้องไปเอาอันนี้ด้วยว่ะเราต้องไปเอาไม้ถูพื้น
ๆไหน
นี่เหรอจับอ๋อนี่ไง
กระเป๋าเต็ม คือเฮียไอ้ผ้าเต็ม อ่าแล้วมันเป็นเสียงของจริง
ทำความสะอาดเลยทำความสะอาด เฮ้ยอะไรเสียงเหี้ยมาลงแมลงอะไร
เฮียเฮีย มันเลิกมันแรง
แล้วก็เอาผ้าเช็ดเลยถูครับถูถูจังหวะนี้ถูครับถูโอ้ เออมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเค ไม่ได้ยาก เฮ้ยเสียงใครเคาะประตูเฮียเคาะประตูแกล้งเหรอ
มี มีมีคนเคาะประตูคนเคาะประตูเคาะทำไมครับผมทำความสะอาดอยู่ครับไม่ว่างครับผม
เฮ้ยแล้วเสียงเพลงโคตรดังเดี๋ยวขออันนี้อ่าไม่ใช่ดิเสียงลงหน่อยนะ
โอ้แล้วต้องเก็บขยงขยะแล้วกินกันไม่เก็บเลยโอ้ยตายอย่างนี้ตาย กินกันไม่เก็บจังซี่ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้กันนะ
ตัวเองมันก็เบาไป
เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไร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 
เฮ้ย
อะไร อะไรอะไรเนี่ยเนี่ย
อยู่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 มันอยู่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 นอกบ้านก็ไม่รอด
ไปจู่ไปจู่ไปจู่
อยู่อยู่เนาะกูตอนแรกกูดูว่ามันจะรอดอยู่นอก
กำเลย
ไกล อะไร
อะไรไม่มีไปไปไป
ตอนแรกกูโอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่นอกบ้านจะรอดอยู่นอกบ้านก็ไม่รอดแม่งเอ้ย
เป็นไงแบบเจตัวใหญ่ไป
แม่งมาเป็นตอนเลยเมื่อกี้มันมาเป็นตอนตอนเลย
ตอนนี้หมายความว่ายังไงแบบไม่มาฝูงอะไรเงี้ย
มัน มันมันมันมาเป็นตัวเลยอะกายมันมันมาเป็นตัวเบอเริ่มเลยอะ
เออว่ะเหี้ยเห็นภาพเลยโอ้เป็น เป็นเทเท
เฮ้ยอะไรเหี้ยอะไรของมึงสัตว์คุยอะไรอะไร
เดี๋ยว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 
อะไร
Stay under in เหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูรอกูด้วยกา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 ย
เหี้ย เฮ้ย เหี้ย มันจะแทงเราตายอุ้ยเห็นไหม แล้วสาวแม่งแตก เฮียมันอยู่ในแสงดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไปแล้วแล้วแล้วไงต่อแล้วคือแบบ
โอ้กายมึงไม่เห็นเหรอกายก็
เห็นอะไร ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นน่ะอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยมันนั่งอยู่ประตูเลย
ไหน ไม่สังเกตบ้าเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยแต่มันเดินอยู่นี่หว่า เหี้ยมันวิ่งดิโอ้ยขนตูดลุกเลยวะ
ขาขากูแข็งหมดแล้วตอนเนี้ย
วิ่งโคตรไว
คือขากูแบบแข็งแล้วนิ้วเนื้อแบบไม่สามารถขยับจากตรงนี้ได้กูรู้สึกว่า
อ่าโอเค อ่ะอันนี้คืออะไรเปิดไฟ ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายมึงได้ยินปะ กายกายมึงได้ยินปะมึงได้ยินปะ
มันวิ่งอยู่
โอ้โห
อยู่บนเหมือนวิ่งอยู่บนหัวเรา
มาอยู่ตรงนั้นนะกายมึงเห็นปะน่ะ
วันนี้แม่โคยนะ เชี่ยเลยมันถือ
เฮ้ยอะไรอะพอมันหายไปไหนอะกายกาย กายรอกูด้วยเฮียรอกูด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง เชี่ยตื่นเต้นว่ะทำไงดี
โอ้ยมึงก็กล้าเนาะ
เฮ้ยมันเป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่
ไอ้เหี้ยแสงไฟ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 
เฮ้ยกายกายกาย โอ้ย
อ๋ออ๋อคือเราสามารถ
เฮ้ยกายโมโตโมโตกาย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรไม่มีไม่เห็น ว่า
ทำไมต้องเป็นกูก็ไม่รู้
อะไรอยู่ หรือว่าเราสมมติว่าเราเราเปิดไฟจ่อหน้ามันเนี่ย
เราเราเปิดไฟเจาะหน้ามัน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 ก็จะหยุดแล้วมันก็จะหายไปเว้ยตัวนี้ตอนนี้เราชัดเจน
จะหยุด โอเคชัดเจนเราสามารถทำ
ชัดเจนชัดเจน
อันนี้เรามา
กูกูจ้องกูจ้องกูจ้องปิดประตูด้วยอีสัตว์เอาดิเอาดิเฮ้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยเฮียหยุดเดี๋ยวนี้เลย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ
ไอ้ไก่
ว่าเมื่อไหร่จะที่หลัง
โอเค
ผมว่า
โอเค
ขุดหน้าต่อ
โอเคโอเคโอเค บ้านแรกมันจะเสร็จไหมวะวันนี้กูถามจริงๆอ่ะ
เออที่หน้าตานะ ไม่ต้องห่วงเฮีย
เฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้วว่ากายไอ้เหี้ยกายกาย
เดี๋ยวบ้าแล้ว ว่าไอ้อีกอย่าง มันอยู่ข้างหลังเราบ้านเฮียแบบมันอาจจะตามหลังเรามาโดยตลอด
เราเราเราตอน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 นี้เราต้องหา generator กายเราต้องหาเครื่องปั่นไฟ
เลขเครื่องปั่นไฟนั่นมันอยู่ไหนอุ้ย
ไม่อะไรอะไรเอาอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้องจ้องไว้จ้องไว้กายจ้องไว้จ้องไว้กายจ้องไว้กายจ้องไว้กายจ้องไว้ กายจ้องไว้กาย
เฮียต้องเดินชิดกำแพงอีกกู
กายกายกายจ้องไว้มึงจ้องไว้กายมึงจ้องไว้มึงจ้องไว้กาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ประตูก่อน
โอเคเฮ้ยหายไปแล้วโกยหายไปแล้วหายไปแล้วไอ้เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนสัตว์เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮีย
อันนี้คืออะไรไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไหนวะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
ด้านหลังพี่กลัว
มันมีใต้ใต้ดินปะเนี่ย
โอ้ย เออแล้วไปดู เดี๋ยวตามมาแล้ว เสียงลมไม่โคตรแรงเลยไอ้บ้านที่ไม่มีหน้าจกเปล่าวะ
กายกายกูเรากลับ Discord ดีไหมวะกายเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่แบบเดิม บางทีอาจจะมีตัวที่ตามเสียงเรามาได้นะเฮีย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
โคตรเร้าใจเลย เพราะว่ามันมีไมค์ไง
เก็บเก็บขยะ
น่าสนใจ
มันเป็นหน้าที่นะมันเป็นหน้าที่เฮียมันหน้าที่ก็ต้องทำแม่งเอ้ย
อะไร you are not a home
นี่นี่นี่กูกูถืออยู่กูถืออยู่จ้องให้กูทีเผื่อมันมาเผื่อมันมาจ้องให้กูด้วยจ้องให้กูด้วย
of โอเคพี่สบายใจได้
อย่างนี้อะไร
เสียงโค้ง อ่ะเนี่ย
โอเคโอเคไปไป
จะอยู่ข้างล่างวะ
ไปไปไปกายกายหลงหลงกายหลง
วิ่งเลยอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะมึงไข่ดิ โอ้
มีแม่สาวน้อย
มึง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 ทำทำทำไมทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาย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  กาย เฮ้ย โอเค
โอ้แจ่มแจ่มใช้ได้สำหรับหน้าตา
มันมึงยังมีอารมณ์มาดูเรือนร่างเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอมันมันมีมึงต้องหาเราต้องหา
ใช้ได้ไอ้
generator ไอสัตว์ไฟไฟไฟ
เฮ้ยไอ้เสียงหนู
ไอ generator มันอยู่ไหนวะกูอยากจะรู้เนี่ย
ฉีกทั้งหมดละ จะไปอยู่นอกบ้านมันเลยมีตัวเองเนี่ยเฮ้ยมันต้องหาอะไรมาขุดป่ะเนี่ย
ไม่รู้เราเอาขยะไปทิ้งก่อนกูถือขยะอยู่ตอนนี้
เอ๊ะ
เปิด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 ประตูเปิดประตูอีดอกทองเปิดประตูโอเค
เอ๊ะ
โอ้ เหมือนได้พักยกแค่ชั่วคู่ชั่วคราวชั่วข้ามชั่วคืน
โอเค สวัสดี
นอกนอกบ้านนอกบ้านมันก็ไม่เว้นนะเว้ยเอาดีๆอ่ะ
หน้าตาไม่ใช่ไม่ได้เลยอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเคย
หน้าตาเขาคือฐานแต่เขาเอามามาปิดหน้าตาแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงกลับก่อนขอกูดู quest ก่อนเหี้ยขอดู quest ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสี่ เลือดมีอีกสองจุดเว้ยแล้วก็ต้องเช็ดน้ำอีกสามอะไรใครมันเคาะไอ้เหี้ยในบ้านเพิ่มเสียงแบบแม่งเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะอะไรไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะไรเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้เหี้ยเฮ้ย ใจหมด มันมันเป็นไอ้ปีก้างปีก้างที่แบบคล้ายๆตัวกระดูกหน่อย มันจะมาในมุมที่เราแบบมุมปากของเราอะ เชี่ยขนลุกเลยเอาจริง
กูมี กูกูมีไม้กวาดด้วยใครเข้ามากูฟาดหมด
ไม่ตกใจจริงที่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เกมผีเดี๋ยวนี้ก็ใน Roblox มันช่างต่างชั้นกันเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยไกลไกลไกลมาลงมามาลงมา
โอเคฝากฝากดูด้วยจ้าเตะ
ฝาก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 กูเหรอกูเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ฝากฝากฝากเธอจากที่เหลือ
โอเคโอเค
เขากำลังเก็บตุ๊กตาวูดู
เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
ได้วะ สวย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 
มันเหลือเหี้ยแล้วบ้างว่ากูสติตะเลิด ทำไมทำไมกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมตัวเดียวกันไหมไอปีก้า
โอ้ยไม่เออเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะไรใครมึงมามึงมากูต่อยมึงมากูต่อย นี่ไงโหแม่งเราเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ยชิบหาย generator เนี่ย
อ่าโอเค
เออสักทีแม่งเอ้ยใจกูจะวาย ไอเวนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอ
เฮ้ยสว่างแล้วเว้ย
กายอยู่กับกูก่อนกายกายกายอยู่กับกูก่อน
เฮ้ยอย่าเป็นอะไรบ้างไหม
เออเบาเสียงไอ้นี่ลงหน่อยดังจัดจัด
เสียงอะไร
เสียงเกมมาดิเหี้ยไม่ใช่นอกจากเสียงมึงแล้วเสียงเกมโคตรนะเฮ้ยมึงมาอีกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้
อย่างนี้ก็เออาก็จะถือมีดมาใส่พวกกูอย่างเดียวเลยแม่งเอ้ย
เปิดไฟ
โอ้
แล้ววิ่งตรงนี้ เปิดไฟ
ไฟเปิดไฟ
ไฟ
เฮ้ยไอ้สีเหลืองๆนี่คืออะไรวะเหมือนยิ่งเราเปิดไฟเยอะมันก็ยิ่งไฟดับหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้ทำไมกูอีกแล้วทำไมกูอีกแล้ววะ
อ๋อยิ่งเปิดเยอะยิ่งกินไฟโอเค
มึงอยู่ไหนนะกายกายมึงอยู่ไหน โอ้โหขยันด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเขาก็ขยันเฮ้ยอะไรตัวเหี้ย
เฮ้ย เออแม่ง
โอ้
หวั่นเลย
มันเอามันเอาหนักเหมือนกันนะ
เชี่ย แม่งสะดุ้งจริงเนี่ย
มันเอาหนักเหมือนกันนะเกมเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
อะไรเฮ้ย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 กายกายไอ้ไก่ไอ้กายมึงดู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 
ใส่
โอ้ shit
จะจะรอบหลังเขาอย่างเดียวเลยนะ มันมีตัวอะไรวิ่งขี่ขาไม่รู้อ่ะใน
มึงมึงมึงดูมึงมึงมึงดูมือมันดิมือเมื่อกี้มือกูว่ามันง้างแล้วเมื่อกี้เอาดีๆอ่ะมันมันจะแทงกูแล้วดูสภาพอ่ะ
มันจะแทงมันจะฟันอ่ะ
โอ้ยอย่าเอ้ย โอเค
เปิดไฟกัน
เฮ้ยเรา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 ออกเราเราออกไปไปไปดู quest ก่อนไหมตอนเนี้ยคือกูกูสติเตลิดหมดเลยกูไม่รู้ว่าตอนนี้มันเหลือเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
โอเค กล่าวครบ
โอเคโอเคโอเค
วิ่งนำเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยโหลนซ่าชิบหายเลย
ว่าโคตรเดินแสงอะเต็ง
โอ้ยเฮียหัวแม่งเรืองแสงจัดโอเคไหนดูดิ ถ้าอ่ะเลือดเนี่ยเหลืออีกที่หนึ่งตุ๊กตาวูดูเหลืออีกหนึ่งแล้วก็ไอ ขวดเนี่ยเหลือเหลืออีก หนึ่งขวดเหลือหนึ่ง วูดูเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งก็จะเหลือแค่น้ำเหลือสามโอเคอย่างละหนึ่งแล้วก็น้ำสาม อย่างละหนึ่งแล้วน้ำสามจำมานะมึงจำมาด้วยนะเดี๋ยวกูก็ลืม
น้ำหนึ่งน้ำสาม โอเคอย่างก็หนึ่งน้ำสาม
อย่างละอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยอ๋อเจอแล้วได้ไหม
ไหนไหนไหนโอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำความสะอาดให้มึง
เจอแล้วเจอแล้ว
cover กูที cover กูที
โคเวอร์ป่ะอืม หนังที่ดี
เดี๋ยวกูกูให้มึง cover ไม่ใช่ต่อยตูดกูใจเย็น
เฮ้ยขี่ไม่ไฟครับ ไม่ได้มา
โอเคแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงจ้องมึงจ้องตาไปก่อนนะ
เจ็บยัง
กูขอดูรอบๆห้องนี้ก่อนอันนี้น่าจะมีขวดอยู่ประมาณ ขวดขวด
ไม่ใช้ได้
ขวด ไอห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ด้วยเราต้องไปหาขวด อุ้ยละอย่านี่มัน easy จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปรับอะไรเลยในห้องเนี้ย เฮ้ยเรามีอ๋อห้องแว่นขยาย เฮ้ยเฮ้ยกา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 ยมันมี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 
อ่าไอ้นี่ไฟอยู่นี่ เขียนไอ้ตีน นี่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  นี่เดินตีนแบบนี้เขาเรียกว่า เอ่อ ฟรีนะ ฟรีเดินตีนหนังสิ เรื่องเลยเอาไปเจในบ้านดีไหม
เอโอเค มึงมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตามมาที่ ปรี
เฮ้ยกายมันเอาอีกแล้วอะกายกายมันจะเอากูอีกแล้วอะ
ฮะ อะไรอะไรไหนไม่เห็นมี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครปวดแหลงใกล้ๆกูเนี่ย หาดูจ้า น้ำไหม
กายกายกายตู้ตู้ตู้กายกายหลังตู้
เนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ shit
เนี่ยทำความสะอาดด่วน
โอเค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 
เอาเว้ยอยู่ มาเดี๋ยวเต้ ว่า
โอเคเยี่ยมเลยเฮียอ๋อหอ
โหหานี่มันจะเยอะขนาด
อ่าขอดูรอบห้องก่อนนะใจเย็นๆนะขอดูรอบห้องแป๊บนึงนะโอเคอันนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเค โอเคโอเคต้องไปใครมันบ่นเฮียอะไรกัน โอ้ยอะไรวะอะไรใคร
โอ้ มันส่องกระจกได้นี่แบบเห็นเงาเราสะท้อนเข้ามาเป็นใครได้เลย เหี้ยโคตรเร้าใจ เร้าหรือ
แค่แค่แค่นี้มึงยังเล่าหรือไม่พออีกเหรอเฮ้ยนี่ไงเจอเลือดแล้วเจอเลือดแล้วกายกายฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
ตอนนี้ตัดตัวด้วย
เจอเลือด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 โอเคโอเคเลือดเลือดหมดเลือดหมดไอเคียยังอยู่ในห้องอยู่เลยแม่งเอ้ย
เป็นไงวิ่งมาแล้ว ดูดูดูท่าเดิน
โอ้ไอเคียเอ้ยตอนเดินมึงช้าไงตอนมึงพุ่งมามึงเร็วไงประเด็นน่ะโอเคเก็บขวดเรียบร้อย
เรียบร้อย เอาละ เฮ้ยตกใจแม่งหมดเลยเฮีย
คนมันหล่อนะมันหล่อเกินไงเห็นแล้วตกใจ
เปล่าไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นแล้วตกใจเฮียแต่ตกใจเสียงไอเฮียเมื่อกี้
เฮ้ยกายกายกายโอ้ my god
จะเอางี้เหรอเตงใช้ได้ดูหน่อยดูหลังหน่อย ดี
โอเค ไปไปเรากูกูต้องกู
ดี เฮีย
อะไรอะไรยังไง
ดีดี
ดีดีดี
ดีดีดีเอดีดี
ดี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 เราเรา
ของดีของดี
เราเราต้องเราเราต้องเราต้องไปไปไกลข้างล่างข้างล่างข้างล่างเราเราต้องไปออกออกออกไปจากที่เนี่ยเพื่อเพื่อที่จะเอาเอาขยะไปทิ้งกูกูกูมีขยะอยู่ตอนนี้
เฮียจะเฮีย ไหนไหน
ออกกลับเลยกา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 ยไอ้เหี้ยกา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 ย
ยืน เออมันยืนจากนั้นอ่ะมันจะพุ่งใส่เอานั่นคือตัวที่มันกระซิบรออยู่
น่าจะใช่แหละดูสภาพแล้ววะ
แล้วก็ วิธีจัดการมันยังไง เราถามมัน
ต้องต้องมัน
มันเดินมันยืนกลางเนี่ย
เราเราเราจัดการมันได้ก็คือเราต้องรอรอมันพุ่งเข้ามา นั่นแน่
แน่
เหี้ยเฮ้ย ทำไมกูเห็นในคลิปแล้วมันไม่ได้เล่นหนักขนาดนี้วะ เฮ้ยเหี้ยตก
โอ้ย
โอ้ยโอ้วิ่งวิ่งเหี้ยเหี้ยกูไม่อยู่ไม่เอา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 ไม่อยู่ไม่อยู่
รอด้วยวะตี รอด้วย
โอเคโอเคโอเคทิ้งขยะ โอ้ my god
เสร็จแล้ว
ไอโอเคเลยแค่
เหลือน้ำ
น้ำหนึ่งวูดูหนึ่งโอ้โห
เดี๋ยวกูดู น้ำเดิน
สติกูจะตะเลิด
สองตัว
สองตัวไอสัตว์เอ้ยรอเลยนะมึงไหน
น้ำเดินเลย
<coughs> น้ำเดินเลยน้ำตานี่เหี้ยเอ้ยอุ๊ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงเข้ามามึงแน่จริงมึงก็เข้ามาเดี๋ยวมึงเจอน้องกูไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอน้องกูไม่ได้เจอกูหรอกกูแอบ
เดี๋ยวใครอะไรเมื่อกี้ แล้ว อ่าตุ๊กตาอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
ต้องมึงต้องวิ่งหาเดี๋ยวกูเปิดไฟแป๊บนึงโอ้โหเหี้ยไฟเหี้ยนี่ก็ขยันดับเหลือเกิน มึงเป็นไฟจริงๆปะเนี่ย
โอ้เสียงมันวิ่งหน้าบนจริงเนี่ย
โอ้ยแม่งเอ้ย หวังว่าจะไม่ เฮ้ยกายกายหลังเข้าปะเนี่ย
กะกึกกะกึกกะ
เฮ้ยกูเจอน้ำกูเจอน้ำกายกูเจอน้ำ
สวยสวยเฮีย
โอเคเหลือแค่ที่เดียวตุ๊กตาวูดูตัวสุดท้าย
ตาบูดู อ่าเออไม่ใช่ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เผลอไม่ได้นะเอาที่งาน
ไม่ได้ไม่ได้เผลอปุ๊บแม่งวิ่งใส่ปั๊บไอสัตว์เหมือนกับเป็นญาติกัน โอเคโอ
ทำไมทำหน้าตา
้กายกายมึงเห็นปะนะกายกาย
ทำไมทำหน้าตากูเอา
โอ้ยเหี้ยเออ โอ้ย
ตุ๊กตาดูอยู่ไหนเนี่ย
ตาตัวสุดท้ายแสดงว่ามันน่าจะอยู่ชั้นสองบอกว่าเพราะว่าชั้นหนึ่งเราน่าจะหาหมดแล้วไหม
ว่าแค่ โอเคเอ้ย
เราอะไรอะไรไกลอะไรอะไรอะไรมีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรไปใช่ใช่ใช่เนี่ย cover ที่
เก็บเก็บเก็บไปออกจาก
เรียบร้อย
เฮ้ยกายกายเดี๋ยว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 รอกูด้วย
สำเร็จ ออกจากวังก่อน
รอรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
ไม่หล่ออะไรวะเนี่ย
ไม่ได้กายไม่ได้กูจะตายอยู่แล้วเหี้ยกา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 ยวิ่งกายวิ่งไปแล้วกูไปแล้วกูไปเสร็จเสร็จงานเสร็จงานกูรับกูปิด
หัวเริ่ม
job ยังไงเนี่ยปิดปิด job ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเสร็จงานแล้วเราเราเสร็จงานแล้วเราเสร็จงานแล้วโอ้
เสร็จแล้ว ขึ้นรถเลย มาตา ม
my god โอ้ โอ้
เนี่ย
ว่าไงวะ
เสียวมาก
ทำแทบตายแล้วสองร้อยสี่สิบอีสัตว์
โอ้ยเออแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสองร้อยสี่สิบดอลลาร์นะเว้ย
สองร้อยสี่สิบดอลลาร์เวลหนึ่งเดี๋ยวดูดิมันมี shop นี่มันคือเฮียนี่นี่ขนาด easy มึงยังเล่นกูหนักขนาดนี้อีเหี้ย medium มึงคงฆ่ากูเลยมั้ง
อืมใช่ใช่
medium เนี่ยมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเวลสาม
เหี้ย
มันจะเพิ่มความยากขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโหมด hard มันจะเพิ่มเข้ามาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง ไอ้เหี้ยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สัตว์
เอ๊ะถามจริง
เพราะฉะนั้นแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วไป
มึงยังจะไปอีกเหรอ โอ้ไปดูสภาพกูวะเย้ยกูขออยู่ใต้โต๊ะ
ต้องไปแล้วเฮีย
โอ้ขออยู่ใต้โต๊ะกันละกัน
ไม่ได้ มันเป็นงานถ้าไม่อุ๊ย ถ้าถ้าถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเสียมากอุ้ยโอ้
ยิงอยู่จะไม่มีงานจะไม่มีเงินแต่ว่าวันนี้ วันนี้มันเสียสติแล้วอาจอาจจะได้งานแต่อาจจะเสียสติแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้ากับเกมนี้เกมนี้มี
โอเค
part สองแน่นอนเว้ยเกมนี้มี part สองแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
คัสสองนะจ๊ะ
เราจะต้องเราจะต้องไปลุยเขาเรียกว่าความยากในแต่ละ map
อ่าโอเค
อ่า
จัดไป
เพื่อนเดี๋ยวใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ถ้าชอบหรืออยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยใต้คอมเมนต์สดวันนี้มีแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่
ครับขอบคุณครับ
วันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย